สวัสดีค่ะ บอนสียักษ์ สูงเกือบ 2 เมตร ให้โชคตลอด ฮือฮาเมืองคอน พบบอนสีต้นยักษ์ สูงเกือบ 2 เมตร เจ้าของเผย ให้โชคตลอด วันที่ 2 ตุลาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านเลขที่ 171 ตำบลขุนทะเล อำเภอ ลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ของนายดนัย รำพึงนิต อายุ 53 ปี มีต้นบอนสียักษ์หายากจำนวน 2 ต้น จึงเดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบว่าที่หน้าบ้าน รำพึงนิต มีต้นบอนสี สายพันธุ์ราชินีจำนวน 2 ต้น ปลูกอยู่ในกระถางเซรามิกหน้าบ้าน โดยลักษณะต้นบอนสีทั้งสองต้นมีความสูงใหญ่ประมาณ 171 เซนติเมตร เท่ากันทั้งสองต้น ส่วนใบของต้นบอนสียักษ์มีเพียงหนึ่งใบ แต่มีขนาดใหญ่ ยาวกว่า 1 ฟุต ขณะที่ลักษณะมีความสวยงามขอบใบมีเขียวสด ส่วนตรงกลางใบมีสีชมพูแดง ที่สำคัญมองเห็นส่วนของก้านใบชัดเจน อย่างไรก็ตามต้นบอนสียักษ์ดังกล่าว ถือเป็นต้นบอนสีที่หายาก เนื่องจากมีความแปลก ตรงลักษณะลำต้นสูงเกือบ 2 เมตร และมีเพียงใบเดียว นายดนัยเจ้าของเล่าว่า เมื่อกว่า 2 ปีที่ผ่านมา ตนพบต้นบอนสีดังกล่าวอยู่บริเวณใต้ต้นเฟื่องฟ้าที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน ซึ่งก่อนหน้านี้ตนซื้อดินเปล่าจำนวนหลายคันรถ เพื่อถมปรับยกระดับพื้นที่บริเวณลานบ้าน กระทั่งเวลาผ่านไปพบว่ามีต้นบอนสี 3 ต้นขึ้นอยู่ใต้ต้นเฟื่องฟ้า จึงขุดทั้ง 3 ต้นปลูกในกระถาง รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยขี้วัวตามธรรมชาติจำนวน 2 ต้น ส่วนอีก 1 ต้นให้กับญาติ กระทั่งเวลาผ่านไปพบว่าต้นบอนสีดังกล่าวเริ่มเจริญงอกงาม สวยงาม ที่สำคัญลำต้นมีความสูงเกือบ 2 เมตร ซึ่งไม่เหมือนบอนสีทั่วไป และยังบอกด้วยว่าตนยอมรับว่าต้นบอนสีดังกล่าวมีความแปลก ซึ่งไม่เคยเห็น ที่สำคัญต้นบอนสี2ต้นนี้มีความสวยงาม นอกจากนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ปลูกทั้งสองต้นไว้ที่หน้าบ้าน มีเรื่องดีเรื่องมงคล เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวันที่ 1 ตุลาคม 64 ตนโชคดีอีกครั้ง เพราะเลขท้ายรางวัลที่ 1 ออก 171 ตรงกับเลขที่บ้าน และตรงกับความสูงของต้นบอนสีจึงเชื่อว่าต้นบอนสีให้โชค ยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีคนสนใจจะซื้อให้ราคา 6 หลัก แต่ตนไม่ขาย เพราะเชื่อว่าบอนสีดังกล่าว เป็นสิ่งสิริมงคลประจำบ้าน อย่างไรก็ตามในอนาคต อาจจะเพาะเลี้ยงต้นบอนสีดังกล่าว เพื่อจำหน่ายหน่อก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า .com ขอบคุณค่ะ